ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ เสื้อนะครับ เป็นเสื้อนะครับ เป็นเสื้อแจกฟรีนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเล่นในโหมด ที่มีชื่อว่า Fire from All นะครับ Free from All Free from All นะครับ อ๋อแล้วมันยังมี ผมลืมบอกไปนะ มันยังมีท่าทางอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมมันให้เราเลือกปืนนะครับโหมดนี้ เป็นไงครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อแขนสั้นนะ นี่นะครับ แล้วมันก็จะมีท่าเต้นนะครับ ที่ผมบอกไป เอ้ยไม่ใช่ท่าเต้นนี้นะครับ เออ
Double kill.
มารผจญเยอะนะครับ
Double kill.
Double kill.
ก็เดี๋ยวผมก็ นี่เลยนะครับ เป็นท่าเต้นใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นท่าเต้นบรรเลงเพลงนะครับ
Double kill.
แมตช์นี้ไม่มียานะท่านผู้ชมนะ
Double kill.
เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนปืนบ้างแหละ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับ มันไม่ให้เลือกปืนท่านผู้ชม เอ ซี แปดสิบ ก็แล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็นซองควงดีกว่านะ ฮะ ก็โอเคนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปโซนฟรีสไตล์นะครับ เป็นท่าเต้นบรรเลงเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ดูให้ท่านผู้ชมดูให้ชัดๆนะครับ อยู่ในโซนฟรีสไตล์อีกทีนะ คือผมเต้นไม่ได้เลยนะครับเมื่อกี้ อันนี้คือแนวของผมนะ แนวของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าผมพูดอะไรไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เออ ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าโซนดีกว่า เข้ามาในนี้ดีกว่าไปเต้น มันเป็นท่าเต้นบรรเลงเพลงนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมนะ